อ่ะสีเงินการเงินมันไปได้อยู่นะสีนะสามวันนี้ไพ่เป็นสี่ไม้เท้าก็ถือว่ามีเงินเข้ามา มีเงินหมุนอยู่อะนะ
ความมั่นคง
อืม มั่นคงดี อืม
สี่ไม้เท้ามั่นคง
มีงานอยู่มีเงินเข้ามาอยู่นะสี อืม ไอไอคนที่ไปด่าคนอื่นเขาบอกว่าไอหมอดูเป็นเปรตอ่ะไปดูไปตีความในพระไตรปิฎกให้ดีๆก่อนนะ นี่ผมพูดนะไม่ใช่อะไรคนขนาดอาจารย์อ่ะยังยังยังอ่านหนังสือมาแล้วตีความผิดอ่ะผิดจากพระไตรปิฎกเนี่ยแล้วลูกศิษย์มันจะเหลือเหรอเพราะอาจารย์เองอาจารย์คนเขียนหนังสือในพระไตรปิฎกยังลงนรกเลยสวัสดีนะครับ ยังลงนรกไปเลยนี่พูดตามหลักความจริงเลย ยังลงนรกไปเลย นะไอ้ห้าเล่มแรกอ่ะ สามสิบปีที่แล้วอ่ะ ลงนรกกันไปแล้วอ่ะเดรัจฉานวิชานั่นน่ะ สวัสดีครับ ว่าไงนะชาลีติอ๋อถูกห้าหนึ่งโอ้ดีใจด้วย ส้ม จะค้าขายได้ไหมคะอาจารย์ ค้าขายไม่ค่อยดีอะส้มนะสามวันนี้นี่พูดจริงๆไม่โกหก ไปสวดคาถาแม่บุญเรือนก็ได้นะชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพระพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเม ไหนเจ้าถามอะไรข้ามา ผมมีเงินล้านไหมเดี๋ยวดูให้ยังไม่มีเงินล้านอ่ะพูดจริงๆสามวันนี้นะ นะชาลีตินะเออ สามีไปอยู่กับมือที่สามจัดของขวัญมายังยังไม่จัดมาข้าม นะต้องจัดมาก่อนเด้อนะเพียรสวัสดี นะขอหัวใจส้มก่อนนะครับตั้งก่อนตั้งคำถาม
คนนั้นน่ะเขาบอกขายรถ
ถ้าบอกขายรถก็ใช่ไงก็จะยังต้องรอก็เอาของขวัญมาก่อน นะ ถ้าไม่มีของขวัญมาถือสละโดยอัตโนมัติเอาที่จาน ก็ชัดๆว่ายังไม่มีเงินนะสามเดือนนี้ได้ไหม สามเดือนนี้ก็ถ้าตีความก็คือยังไม่ได้อะ ยังไม่ได้พูดจริงๆไม่โกหก ปีนี้จะมีเงินแสนไหมครับจัดไอ้นี่มายังหัวใจส้มหรืออะไรมายัง ดอกกุหลาบหัวใจส้มตั้งคำถามแล้วตั้งตั้งมา
โหเด้ง
หกเดือน เอาแล้ว เอาแล้วยังไม่มีก็ดูไปแล้วสามวันนะไปสวดคาถาแม่บุญเรือนเดี๋ยวแม่บุญเรือนก็ช่วยเองอ่ะ
ส่วนตัว
ไปดูส่วนตัวก็ได้นะผมดูแค่รายสามวันถ้าสามเดือนหกเดือนนี่อันนั้นต้องไปดูแบบส่วนตัวชุดใหญ่เลยไปดูแบบตั้งแบบสิบใบ ผมจะดูอัตตะหินะทานังมาตาปิตาโภคามัชฌิมาตนุกนุมภาสาชาปันทุปุตตะอริปตนิมรณสุภกมะ และฐานอีกสิบสองเดือนแล้วมานั่งดูกันไปดูส่วนตัวเลยดีกว่าอัดจัดเต็ม นะ จัดเต็ม นะอัดความรู้ไปเลย